สวัสดีค่ะพวกเราพวกเรากลุ่ม G-Unit วันนี้กำลังจะมาทำโยนเกี่ยวกับการบังคับหุ่นยนต์สวิตช์อะไรนะ แซด เอ็กซ์ สวิตช์เราต้องทำส่งครูเพื่อนๆก็ช่วยกันวิวช่วยกันแชร์โอเคป้าเดี๋ยวเราจะพาไปดูแต่ละคนว่าทำหน้าที่อะไร สวัสดีคนนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่อนภัสพรชัยเกษมวรากุลครับ ชื่อเล่นชื่อพีพี
พี่พีขอยิ้มหน่อยมองกล้องหน่อย
มองฮะ
กำลังทำอะไรอยู่คนนี้อ้าวคนนี้ชื่ออะไรอ่ะ
คนนี้ชื่อชิชนกสิริเทียนทองชื่อเล่นชื่อโย
มองหน้าหน่อยเผื่อ
ขอหน้าหน่อย
เดอะสตาร์
เดอะสตาร์ สตาร์วะ
<laughs> นี่เรากำลังประกอบหุ่นยนต์นะ
อันนี้คือหุ่นยนต์ที่เราใช้
เดี๋ยวเราจะให้ดูเครื่องมือไหนขอดูเครื่องมือหน่อย
หัวยกปิด
อันนี้อันนี้คืออะไร อันนี้คือตัวต่อตัวยึดใช่ปะ
เฮ้ยหยกผิดหมุนผิดหยกหมุนผิดต้องคลายต้องใช้ฝั่งที่มีไอ้นี่ขึ้น
ตอนนี้เรากำลังต่อหุ่นยนต์ เราก็ให้หน้าที่ของคน ที่ มีหน้าที่ต่อต่อ เรามีหน้าที่ทำลาย
ไม่ใช่
<laughs>
ไม่ใช่ ทำยังไง อย่างนี้เราอย่างนี้
อันนี้คือ อันนี้เขาก็ประกอบแบบเราไปดู
ตั้งแล้ว
การเขียนโค้ดคนที่ชื่ออะไร
สวัสดีครับสวัสดีครับสุชัยรักษ์เป็นโปรแกรมเมอร์ครับ
ต่อไปนะคะ ต่อไปจะเป็นการเขียนโค้ด เพื่ออัปโหลดลงไปในตัวหุ่นยนต์ เราจะใช้โปรแกรม Arduino ในการเขียนโค้ดนะคะ โค้ดนี้จะสำหรับใช้ในหุ่นยนต์ POP_BOT เราจะเราจะต่อหุ่นยนต์เข้าไปที่เครื่องคอมพิวเตอร์ใช่ไหม
ใช่ครับ
เราก็ใช้โปรแกรมนี้ในการอัปโหลดลงไป ส่วนโค้ดก็ดูตามนี้เอานะ
อุ้ยบอกบอกขีดแป๊บนึงกูทำงานอยู่ บอกบอกบอกขีดแป๊บนึง
โค้ดนี้มันจะทำให้หุ่นยนต์เป็นยังไง
วันนี้จะทำให้ยนต์หุ่นยนต์เป็นยังไงใช่ไหม ไม่รู้ครับ
โค้ดนี้มัน
รอเล่น
โค้ดนี้มันทำอะไรนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนให้จบก่อน
ถ้าชนแล้วมันจะเลี้ยวขวาหรือถอยหลัง
ชน port ที่เท่าไหร่วะ ถ้าชนมันจะเป็นศูนย์ใช่ปะ ชนปุ๊บ
หุ่นยนต์มันจะถอยหลังใช่ปะ
ถ้าสวิตช์อันเนี้ยสวิตช์ port ที่สิบห้าถูกชนอ่ะ มันจะถอยหลังแล้วก็เลี้ยว พี แอล ซ้าย
อ๋อ
อันนี้ก็ port สิบเจ็ดโดนชนก็ถอยแล้วก็เลี้ยวขวา อันนี้
อ๋อ
ไม่ชนอะไรเลยก็เดินหน้าปกติ
แล้วอันสุดท้ายล่ะ
อันสุดท้าย port สิบหกกับ port เอ้ย port สิบเจ็ดกับ port สิบห้าชนสองอันเลย ก็ถอยแล้วก็ เลี้ยวซ้าย
ขยันบังกันเลยบังกูจังเลย <laughs> เสร็จแล้วครับ
ไม่ปิดหรอ
อันนี้ก็คือเสร็จแล้ว เออ เรายังไม่ได้เช็คสวิตช์เลยเหรอ เช็คแล้วเหรอ
เงยหน้าจอขึ้นมาหน่อยดิ หน้าจอคอมอ่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะอัพโหลดหุ่นยนต์ลง เอ้ย อัพ อัพโหลดโค้ดลงหุ่นยนต์นะ ตอนนี้ก็ประกอบหุ่นยนต์กันใกล้จะเสร็จแล้ว จริงๆเราประกอบกันมาเกือบครึ่งชั่วโมงแล้ว ครึ่งชั่วโมงแล้วแหละ เหลือเวลาอีกห้าสิบนาที พอเราประกอบเสร็จแล้วเราก็จะไปเช็คสวิตช์ใช่ปะ
คุณหยกคุณหยก
คุณหยก
อันนี้ port อะไร อันนี้ port อะไร
อันนี้พอสิบห้า
อันนี้ port อะไรที่จริงมันควรที่จะเช็คก่อนนะ
พอสิบเจ็ด
เช็คยัง
พอสิบห้าข้างซ้าย พอสิบเจ็ดข้างขวา ถ้าเราจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวเราก็
ตกแต่ง
พอทำเสร็จแล้วเราก็จะไป
ตอนนี้กำลังตกแต่งหุ่นยนต์
เราก็จะไปเช็คสวิตช์กันนี่เช็คสวิตช์เปิบเปิบตรงนี้ แต่ว่าเราไปเขียนโค้ดใน
เกี่ยวไว้กินเกี่ยวฝั่งนี้
ในคอมอีกทีนึง